ผู้ใด พ่อใหญ่อันนี้เห็นว่า ของกูเลิกแล้วนะเว้ยบักนี่ยังเก๋าอยู่อ่าบักนี่บักหนึ่งบักดาบปิติปัญจนะ เจ้าเคยรู้จักคนปักใต้วะ คนปักใต้ว่าได้คือหมูเด้อ อย่าว่าได้ติดคุกบ่เป็นน่ะสถิติคนปักใต้นะติดคุกเยอะที่สุดคดีอะไรครับ จ้างวานฆ่านะ พวกเธอนะแล้วทีนี้คนปักใต้ของเรามากรีดยางอยู่ที่สกลนครมาซื้อที่ จากการที่อะไรบางอย่างทำให้มันถูกต้องใช่ไหมศักดิ์มันบอกใช่ไหม มาเช่าหรือมาซื้อ ใช่ไหมล่ะ ราคายางให้มันสมเนื้อเขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อแล้ววกกลับเข้ามาที่ คนอีสานคนหนึ่ง ไอ้จ่อยชื่อมันน่ะเอาใบโฉนดพ่อใบโฉนดแม่ซึ่งปลูกยางพารา ไปจำนำธนาคารเพื่อที่จะเล่นฟุตบอลนะ จำไว้นะดาบปิติปัญจนะนะคุณเคยดูสถิติหรือยังคิดออกมาก็ไม่มีความหมายคนปากใต้ว่า ไอ้นี่หกแปดหกทับสองหก ผิดกับป๋าเปรมติณสูรานนท์รัฐบุรุษไทย แล้วเรามาดูไอ้ประเทศไทยตอนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย อ่าเขาเรียกว่าพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทำไมไม่มีการทะเลาะวิวาทเกิดจากอะไร ใช่ไหมที่พ่อศักดิ์เขียนลงไปทำงานวิจัยเพื่อนผมอยู่ที่มอทนนทบุรีเขาทำงานวิจัยตลอดนะ แต่ละปีแต่ละพศผิดจากใคร อย่ามั่วนะดาบปิติปัญจนะนะคน แล้วศักดิ์มาขอร้องคนปากใต้ที่ขึ้นมาอยู่ที่สกลนครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆทำเพื่อนะจ้ายิ่งย่างยมปารานาจ้ากินย่างอยู่ตะกลนครจ้า จ้าแล้วทีนี้ไปอ่าทีนี้มันประมาณกับตัดใจในฟันเวลาฟันนะ เวลาฟันบางทีมันกลายเป็นเกิดเป็นจริงนะจ้ามาลาเรื่องประสาทจังชุบเนี่ยปากใต้นับถือศาสนาอิสลามยังมีธนาคารธนาคารกลางอิสลามแล้วทีนี้ถ้าเราไปฟังกันอยู่ที่ธนาคารทหารไทยหรือว่าอยู่ที่ใดที่หนึ่งของสกลนครบางที่มันจะยุ่งยากในการโอนเงินถอนตั้งไงมาเจ้าเอาดีๆเข้าใจไหม เจ้าดีๆแล้วมึงอีอ้อมมึงระวังไว้เขาเจ้าบอกกูไม่ได้เอ่ยแล้วเนี่ย มึงเฮ็ดมึงมึงเบิ่งงานวิจัยทั้งหมดก่อน คนปักใต้ติดคุกหลายมันไดคดีหยัง เอาดีๆ